ร่ายยาว ภิกฺขเว ดูกรสงฆ์ผู้ทรงศีลสมาธิปัญญา โส พราหมโณ อันว่า เฒ่าชราทิชาชาติเมื่อได้รับพระราชทานสองกุมารได้แล้ว เฒ่าใจแกล้ว ก็ฉุดลากกระชากสองกุมารมา เอกโต พนฺธิตวา ผูกพันพระพา พี่น้อง สองกระสันเข้าให้มั่นกับมือ ปลายเชือกข้างหนึ่งนั้นถือตามตีตอนสองบังอ่อนมา ต่อหน้า สมเด็จพระบิดาไม่ปราณี ฝ่ายพระชาลีจึงกราบบังคมทูล ว่าข้าแต่นเรนสูร สมเด็จพระบิดาเจ้าข้า เอ่ยกระไรเลยไม่ปราณี ว่าพระแม่มัทรีนี้เป็นเพื่อนยากเมื่อเช้า พระแม่เจ้าจะจากไปสู่ป่า ก็ พาลูกทั้งสองรา มาฝากฝัง ทรงพระกันแสงสร้าง แสนทเวศ ควร แลลือพระบิตุเรศมานิ่งได้ ให้เท่าจันไร ตาแกมาตีดาไปต่อหน้าพระที่นั่ง ฝีไม้ กระไรดัง อยู่ควับ เควียว เสียว แสบแทบจะบรรลัย เจ้า ประคุณของลูกเอ๋ย ลูกนี้ ยกมือขึ้นไหว ตาแกยิ่งโกรธลูกร้องขอโทษ ตาแกยิ่งตี แตกทุกทีทุกที ทุกฝีไม้ เลือดนี้ไหล ลงหยดย้อย พระบิดาเจ้าเอ๋ยโปรดทอดพระเนตรหลังลูกน้อยน้อยนี้บ้าง ถูกที่ขัดที่ขวาง ตาแกช่างไม่คิดเลย เจ้า ประคุณ ของลูกเอ๋ย สุดที่ลูกนี้ จะกลั้นจะทน พ้น กำลังแล้ว แต่คอยคอยพระชนนีจะวี่แววมา ก็หา มิได้